สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะทำการเอาปุ๋ยน้ำใส่กล้วยไม้กันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็นหัวอาหารสำหรับพืชนะครับ ให้ผสม สองถึงห้า หยดกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ อันนี้คือฟอกกี้ครับที่เราได้ใส่น้ำไว้แล้วนะครับ เราจะทำการหยดลงไปนะครับ เมื่อเราผสมเสร็จนะครับ ให้เราทำการเขย่าก่อนฉีดนะครับนะครับ เราไปฉีดกันเลยครับ ก็เริ่มฉีดกันเลยนะครับ อันนี้คือกล้วยไม้ที่กำลังเริ่มออกดอกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับกำลังติดดอกตูมอยู่ครับ เดี๋ยวเวลาดอกบานเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับ เราก็ได้ทำการฉีดปุ๋ยให้สำหรับกล้วยไม้จนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ เมื่อเขาออกดอกนะครับ ว่าดอกเขาสวยขนาดไหนครับ